เรื่องเล่าจากอาโป ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับ ทารก หีบเหล็ก ทิดปลัง นั่งตกปลาอยู่ริมคลองบางขุนศรี เหนือหัวของเขา คือสะพานเชื่อมถนนมีรถวิ่งไปมาบางตา บริเวณนั้นเป็นท้องไร่ท้องนา เขตติดต่อกับอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม ความเจริญใกล้จะคลืบคลานมาถึง แต่เผอิญเจอพิษเศรษฐกิจยุค ไอ เอ็ม เอฟ ความเจริญจึงหยุดยั้งรอดูท่าทีไปพลางก่อน ก่อนหน้านี้สองปีเศษ ทิดปลังทำงานธนาคารตำแหน่งลูกจ้างชั่วคราว ขี่มอเตอร์ไซค์ส่งเอกสารตามประสาคนเรียนน้อย เมื่อมรสุม ไอ เอ็ม เอฟ แวะมาเยี่ยมเยือนธนาคาร จนธนาคารทำท่าร่อแร่ต้องปลดพนักงาน ทิดปลังเป็นรุ่นแรกในชุดที่โดนปลด เขาย้อนกลับมาช่วยครอบครัวทำไร่ไถนา ยามว่างจากนาไร่คือตกปลาเป็นรายได้เสริม เพราะไม่มีโอกาสย้อนกลับไปทำงานธนาคารอีกเลย อากาศวันนั้นร้อนตับแทบแตก เขาตกปลาได้น้อย กำลังคิดว่าจะลุกขึ้นเดินกลับบ้าน รถคันหนึ่งได้ควบลิ้วขึ้นมาบนสะพาน จอดอยู่กับที่หลายอึดใจใหญ่ จากนั้นมีคนโยนหีบเหล็กใบเขื่องลงคลองจนน้ำแตกกระจาย ความหนักทำให้มันถ่วงวูบจมหายลงก้นคลองในชั่วพริบตา รถที่จอดเพื่อโยนหีบเหล็กทิ้งลงคลอง สตาร์ทเครื่องขึ้นอีกครั้งแล้วแล่นปลอไปจากตรงนั้น เห็นแวบๆว่าเป็นรถตู้สีเทาดำ ความสนใจของทิดปลังอยู่ที่หีบเหล็กใบเขื่อง ลำพังตัวหีบเหล็ก ถ้างมขึ้นมาเพื่อเอาไปขายคงได้หลายบาท ทิดปลังจึงไม่รอช้า กระโจนลงน้ำดำดิ่งตรงไปยังจุดที่เห็นหีบจมหาย เจอแล้วพบว่าเป็นหีบชนิดมีหูหิ้ว เขาจึงถอดผ้าขาวม้าเคียนเอว มัดไว้กับหูของหีบ ก่อนจะกระเสือกกระสนเอามันขึ้นฝั่งจนสำเร็จ น้ำหนักของหีบเหลือเกินเหลือการทีเดียวจะถึงหนึ่งร้อยกิโลกรัมหรือเปล่าก็ยังสงสัย ที่ฝาปิดมีกุญแจอันใหญ่ล็อกเอาไว้เปิดออกทันทีไม่ได้แน่ ทิดปลั่งตัดสินใจ แบกลาบของตนก้าวเดินตุ๊ปะตุ๊เป๋เพราะความหนักจนถึงบ้าน ร้องเรียกเมียกับพ่อตาให้ลงมาช่วยยกหีบขึ้นไปบนเรือนใต้ถุนสูง ขณะช่วยกันยกหีบใบนั้น เขาอธิบายให้ทั้งสองฝั่งคร่าวๆว่าได้หีบมาจากไหน จนกระทั่งหีบขึ้นไปอยู่บนเรือนใต้ถุนสูง พ่อตารีบเปิดลังเครื่องมือ ช่วยเลื่อยตัดเหล็กออกมาถูๆไถๆตัดกุญแจลูกนั้นอย่างขมักเขม้น มีลูกสาวกับทิดปลั่งนั่งลุ้นรอดูว่า มีอะไรอยู่ภายในหีบอีก ต่างคนต่างก็เดากันไปต่างๆนานา เมียทิดปลั่งเชื่อว่าเป็นหีบสมบัติ พ่อตาคิดว่าเป็นของทุจริตผิดกฎหมายแต่จะอะไรก็ยังไม่รู้ ส่วนทิดปลั่งคเนว่า เป็นของมีค่าจำพวกทองหยอง จนกระทั่งพ่อตาพิชิตกุญแจดอกใหญ่ด้วยเลื่อยตัดเหล็กแล้วนั่นแหละ ความลับจึงถูกเฉลย ในหีบมีถุงดำใบเขื่อง ในถุงดำมีเด็กทารกเพศชายตัวแข็งทื่อ คาดว่าตายไปแล้วประมาณหนึ่งวัน เพราะผิวหนังเริ่มเขียวคล้ำ พ่อตาคนลงแรงเลื่อยกุญแจ เปิดหีบถึงกระปากอ้าตาค้าง ครางเป็นเสียงกระซิบ
ศพเด็กวะ ไว้ไม่เกินสามเดือน ไรมันโหดกับเด็กตาดำๆได้ขนาดนี้วะ
ลูกสาวผู้เป็นเมียที่ปลั่งผงะหน้าเริดส่งเสียงครางเหมือนคนใกล้จะสิ้นลม
เฮ้ย เด็กทุกข้า ที่คอเขียวอือเดินจุกปาก พ่อหรือแม่ของมันคงเห็นมันเป็นมารหัวโขนเลยกำจัดมันทิ้ง
ทิดปลั่งนั่งนิ่งขลึมอยู่ครู่ใหญ่จึงเอ่ยออกมาได้
เราจะทำยังไงดียายเฟื่อง พ่อ ฉันนึกว่านำขุมทรัพย์เข้าบ้านกลายเป็นนำความวิบัติเข้ามาเสียฉิบ ขืนให้ตำรวจรู้เรื่องนี้ มีหวังเจอข้อหาผู้ต้องสงสัย ปะเหมาะข้อร้าย ตำรวจจับมือใครดมไม่ได้ อาจลากฉันไปเป็นแพะรับบาป
พ่อตาปิดฝาหีบไว้ตามเดิม สั่งการเสียงเฉียบขาด ให้ทิดปลั่งนำหีบบรรจุศพเด็กทารกเอาไปขุดหลุมฝัง
ตอนเอามาเอ็งยังไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ในหีบเหล็ก แต่ตอนนี้รู้ชัดแจ๋ว ถ้าทางเอ็งจะสอบพิรุธ ใครถามว่าในหีบมีอะไรเอ็งจะพูดไม่ออกบอกไม่ถูก คุกตารางจะมาเยือน ทั้งๆทที่ไม่เคยทำความผิดคิดร้าย ฝังไว้ในดงมะม่วงของเรานั่นแหละดีที่สุด
ฝังทั้งหีบเลยหรือฝังเฉพาะศพ
ทั้งหีบใส่ถุงดำไว้ตามเดิมด้วย มันเก็บงำกลิ่นเน่าเหม็นได้ดีนักแล
นางเฟื่องตามลงมาจากเรือนไปช่วยผัวฝังศพ ระหว่างช่วยกันขุดหลุม นางกลด่าที่ปลั่งไม่ขาดปาก เพราะอยู่ดีไม่ว่าดีดันหาเหาใส่หัว พลบค่ำของวันเดียวกัน หกชีวิตในบ้านอันประกอบด้วย พ่อตาวัยห้าสิบเศษและแม่ยายวัยเท่ากับพ่อตา ทิดปลั่งกับเมียคือนางเฟื่อง รวมทั้งลูกชายวัยสิบขวบเศษสองคน นั่งสุมหัวกันที่สำรับกับข้าว หารือในเรื่องที่ทิดปลั่งนำความเดือดร้อนเข้ามาในเรือน ขณะกินข้าวไปด้วยในเวลาเดียวกัน พ่อตาผู้ผ่านร้อนผ่านหนาวมามากต่อมาก กำชับหลานชายทั้งสอง ไม่ให้ทะลึ่งขุดหลุมที่เอาศพทารกไปฝังไว้เพราะความอยากรู้อยากเห็น กำชับแม่ยายผู้เป็นเมียของตน ไม่ให้ปากพล่อยเอาเรื่องนี้ไปปรับทุกข์กับพรรคพวกในวงไพ่ เด็กสองคนชื่อ เจ้าจุ้นกับเจ้าลาดกินข้าวอิ่มแล้วก็ช่วยกัน ขนถ้วยจานลงไปล้างตามหน้าที่ แต่หายหัวไปชั่วประเดี๋ยวเดียว ก็ตะกายขึ้นบันไดหน้าตาตื่น รายงานให้ตากับยายและพ่อกับแม่ฟังถึงเรื่องประหลาด
มีใครก็ไม่รู้ แอบเข้ามาปีนต้นมะม่วงในสวนของเรา ฉันเห็นถนัดเชียวว่ามันกระโจนจากต้นโน้นมาต้นนี้ ได้ว่องไวเหมือนลิงทโมน
ทำไมเองถึงว่ามันเหมือนลิงทโมน
ก็ตัวมันเล็กๆจะตา ตามเนื้อตามตัวไม่มีขน เหมือนเด็กทารกเลย
ไหนเอ็งพาตาลงไปดูหน่อยสิวะ พ่อตาชักสังหรณ์อัปมงคล แต่ต้องเห็นกันจะๆเสียก่อน ถึงจะวินิจฉัยได้ว่าตัวอะไรบุกรุกสวนมะม่วง เจ้าจุ้นกับเจ้าลาด กวีกวาดลงบันไดนำหน้า ตามด้วยพ่อตาแม่ยายและทิดปลั่งกับเมียรั้งท้ายขบวน ท่ามกลางบรรยากาศมืดสลัว ตามประสาบรรยากาศในสวนย่านชานเมืองนนท์ มีเพียงแสงจันทร์คืนเพ็ญส่องสว่างนวลใหญ่ แต่ก็เกินพอที่หกชีวิตจะแลเห็นร่างลึกลับเพ่นโผนโจรทะยานไปตามยอดมะม่วง ร่างนั้นขาวขาวอ้วนจ้ำม่ำเหมือนเด็กวัยสามสี่เดือน พ่อตากับทิดปลั่งและนางเฟื่อง เคยเห็นศพทารกจากตอนบ่าย ร่างเล็กๆที่เคลื่อนไหวอยู่ภายใต้แสงจันทร์คุ้นตาบอกไม่ถูก ทิดปลั่งคุ้นกว่าใครเพื่อนจึงครางเสียงแหบเสียงแห้ง
ไอ้ไอ้ตัวที่ห้อยโหนอยู่นั้นคือเด็กทารกที่ฉันฝังมันไปพร้อมกับหีบเหล็ก
ฮ่า
พ่อตารางหูตาเหลือก
มันเฮี้ยนเอากับเราเขาแล้วพ่อ
มันจะสำแดงเดี่ยวกับเราทำไม ในเมื่อเราช่วยมันขึ้นจากคลอง ศพก็ช่วยฝังให้เรียบร้อย
นางเฟื่องโวยเสียงกระเส่าอย่างขวัญเสีย
ข้าจะรู้ได้ยังไงกันละวะเฟื่อง รีบไปเรียนกันเถอะ
ทำไมล่ะ
ตอนนี้สงสัยมันยังไม่ทันเห็นพวกเรา ท่าทางมันกำลังสนุกกับการห้อยโหน ถ้ามันเหลือมาเห็นพวกเราเมื่อไหร่จะยุ่งกันใหญ่
ยุ่งยังไง
เด็กมันว้าเว ตายไปก็เป็นผีว้าเว ถ้ามันเห็นเรามีน้ำใจใจดีกับมันมันอาจพัวพันอยู่กับเรา
ฟังผัวพูดแค่นั้นนางเฟื่องกวยอ้าวขึ้นบันไดเรือนใต้ถุนสูงก่อนเพื่อน ตามติดด้วยลูกทั้งสองกับพ่อตาแม่ยาย ทิดปลั่งรั้งท้ายขบวนเพื่อแสดงความกล้าหาญในฐานะที่เป็นชายฉกรรจ์ ครั้นขึ้นไปนั่งรวมกันบนเรือนสูงพร้อมหน้าพร้อมตา ไม่ว่าใครหน้าไหนก็ตกใจตัวสั่น เสียงปีศาจเด็กทารกกระโจนไปมาตามต้นไม้ได้ยินชัดเจนถึงในบ้าน ไม่ใช่ภาพลวงตาหรือเสียงลวงโสตประสาท เนื่องจากทุกคนเห็นและได้ยินเหมือนกันหมด พ่อตาซึ่งกลัวเป็นโรคตับแข็ง ทิดปลั่งกลัวเป็นโรคซับจาง เหลือเหล้าขวดสุดท้ายอยู่บนเรือนโดยไม่มีใครเคยคิดจะหยิบมาดื่มกิน ตอนนี้พ่อตาผุดลุกไปฉวยขวดเหล้ามาเปิดดื่มหลายอึก ก่อนจะส่งให้ทิดปลั่งดื่มเข้าไปบ้าง ประมาณว่า จิบแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นไม่มากก็น้อย ครั้นเลือดลมแล่นฉิวด้วยฤทธิ์แอลกอฮอล์ สมองที่ทึบตันเพราะอารามตกใจก็เริ่มไหลลื่น พ่อตาหันหน้าเข้าหารือกับลูกเขยไปพลาง จิบเหล้ายี่สิบแปดดีกรีไปพลาง อีกสี่ชีวิตที่เหลือนั่งรวมกลุ่มกันเป็นกระจุก
ไง เอ็งมีความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงว่ามาดูทีหรือ
มันเป็นผีเด็กใจดี ไม่ขุ่นเคืองพ่อหรืออาจจะเป็นแม่ที่เข่นฆ่ามัน ตอนฉันช่วยเอาหีบเหล็กใส่ศพของมันขึ้นจากคลอง ดูท่ามันคงตามฉันมาจนถึงบ้าน ถ้าเราตกลงเอามันกับหีบไปฝัง มันก็ตามมาอยู่ในหีบเหล็กกลางสวนมะม่วง
มีเหตุผลพูดต่อไป
ความเป็นเด็กซนๆ มันจึงสนุกกับต้นมะม่วงที่เรามีอยู่เป็นร้อยๆต้น
ถูกของเอง
แต่ทันทีที่หายสนุก ธรรมชาติของเด็กจะขี้อ้อน มันจะนึกถึงฉันหรือนางเฟื่องขึ้นมาในไม่ช้านี้ เพราะคิดว่าฉันกับนางเฟื่องเป็นพ่อแม่บุญธรรม บ้านเราก็ปลูกอยู่ริมสวน มีหรือที่ผีมันจะมองผ่านไม่รู้ไม่เห็น ฉะนั้นความเหงาบวกกับความขี้อ้อนจะบงการมันให้มาหาเรา
จิบเป๋งละสิ
ก็มีของดีอะไรเก็บงำไว้ ตอนนี้ถึงเวลาที่ต้องงัดเอาออกมาใช้แล้วนะพ่อ
ในมิ่งพยักหน้าเขาเคยบวชเรียนมานานหลายพรรษา เคยรับใช้พระอาจารย์ขมังเวท ก่อนจะสึกออกมาเป็นฆราวาสพระอาจารย์ ได้มอบด้ายสายสิญจน์ให้นายมิ่งหนึ่งม้วน ใช้พันข้อมือจะบำบัดโรคาพยาธิ ใช้ขึงรอบบ้านจะป้องกันคุณไสย ตลอดจนภูตผีปีศาจได้อย่างชะงัด
แต่ที่ผ่านๆมายังไม่เคยใช้ประโยชน์อะไรจากด้ายสายสิญจน์ เด็กหรือผู้ใหญ่เจ็บป่วยก็ไปหาหมอ อยู่บ้านหลังนี้มาคนละหลายสิบปี ก็ไม่เคยมีผีรบกวน ถ้าเอ็งไม่ทักถามถึงข้าคงลืมไปแล้วว่า บ้านเรามีของดีอยู่ชิ้นหนึ่ง
ในมิ่งหัวร่อร่าก่อนจะหันไปร้องสั่งเมียคือนางฟูแม่ของนางเฟื่อง ให้ลุกไปหยิบม้วนด้ายสายสิญจน์จากหิ้งพระ นางฟูรีบกวีกวาดตามบัญชาผัว หายเข้าห้องนอนไปครู่เดียวก็เดินหน้าซีดออกมา บอกในมิ่งเสียงแห้งแหบ
หนูมันแทะเกือบหมดม้วนแล้วพี่ เหลือได้สายสิญจน์แค่คืบสองคืบเท่านั้น เป็นผู้ใหญ่ในบ้านประสาหอกอะไรวะ ของแค่นี้ก็รักษาไว้ไม่ได้
ในมิ่งโวยวายเสียงขรม ปกติเขาเองก็ไม่เห็นความสำคัญของด้ายสายสิญจน์ม้วนนี้ เผอิญเกิดเหตุด่วนเหตุร้ายอย่างไม่คาดฝัน ที่สายสิญจน์แค่คืบสองคืบ ในมิ่งจึงเคืองเมียขนาดหนัก นางฟูยื่นด้ายส่วนที่เหลือยาวราวๆหนึ่งเมตรให้ผัวพลางออกความเห็นประสาทซื่อ
อย่าตกอกตกใจไปเลยตามิ่ง สายสิญจน์ยาวตั้งเม็ด ตัดแบ่งเอาไปพันนิ้วชี้คนละนิดละหน่อย ก็พอคุ้มครองตนเองถมเทแล้วล่ะ สายสิญจน์ศักดิ์สิทธิ์ทุกอนูเนื้อไม่ใช่หรือ จะวิตกอะไรกับความสั้นยาว เพราะถึงจะสั้นก็ครั้งนี่นะ แกว่าไหมล่ะ
ในมิ่งกัดฟันเห็นด้วยเพราะไม่มีทางเลือกอื่นอีก รับด้ายจากเมียมาตัดออกเป็นชิ้นๆขนาดเท่าๆกัน ทั้งหมดหกชิ้นแบ่งกันเอาไปพันนิ้วมือตามคำแนะนำ ทุกคนมีของดีของขลังคุมตัวจึงใจชื้นขึ้น นั่งจับกลุ่มพูดคุยไม่หวาดหวั่นผีเด็ก ซึ่งกระโจนเล่นตามต้นไม้เช่นเมื่อแรก แต่จะให้หายปลอดลอยเสียเลยนั่นหาไม่ได้ เพราะผีก็คือผีน่ากลัวสำหรับมนุษย์เสมอ ไม่ว่าเมื่อนี้หรือเมื่อไหน เสียงเหมือนลิงกระโจนไปมาตามต้นไม้ดังอยู่นานราวครึ่งชั่วโมงก็เงียบกริบ เจ้าจุ้นกับเจ้าลาดเป็นเด็กวัยสิบขวบเศษหูตาดีกว่าผู้ใหญ่หลายเท่า พวกมันนั่งฟังพ่อแม่ปู่ย่าตายายคุยกันเรื่องผีเป็นจริงเป็นจัง ฉะนั้นต่อให้ง่วงแค่ไหนมันทั้งสองก็ไม่กล้ามุดหัวเข้าห้องนอน คอยกวาดสายตาสำรวจออกไปในความมืดนอกตัวบ้าน ถ้าเห็นอะไรไม่ชอบมาพากล จะได้รีบแจ้งให้ผู้ใหญ่ของมันรู้ตัวทันท่วงที ตอนนี้ คือตอนที่เสียงกระโจนไปมาตามต้นไม้เงียบหาย เจ้าจุ้นกับเจ้าลาดเพ่งมองไปทางสวนมะม่วงเพราะสงสัยว่า จู่ๆปีศาจเด็กทารกไงเงียบเสียงไปดื้อๆด้วยความหูดีของมันทั้งสองจึงพบเห็นในสิ่งที่ผู้ใหญ่สี่คนยังไม่รู้ไม่เห็น ตามทางเดินซึ่งตัดผ่านกลางสวน เคยราบเรียบเตียนโล่งแบบสวนสมัยใหม่ บัดนี้มีร่างเล็กๆก้าวเดินโซโซเซเซ ตรงมาทางบ้านที่หกชีวิตพำนักพักอาศัย ร่างนั้นขาวขาวอืดๆแก้ผ้าล่อนจ้อนเจ้าจุ้นเจ้าลาดเคยนึกว่าเป็นลิงทโมน แต่ตอนนี้รู้แล้วว่าเป็นปีศาจทารก เจ้าจุ้นจึงละล่ำละลักบอกพ่อแม่ปู่ย่าตายายของมันเร็วปรือ
พ่อไอเด็กนั้นเดินดุ่มมาโน่นแล้วล่ะ
เฮ้ย พูดเป็นเล่น
ทิดปลั่งสะดุ้งโหยงรีบหันขวับไปดู ดูก็เห็นจริงดังที่ลูกบอกในมิ่งกับนางฟู นางเฟื่องก็เห็นอย่างเดียวกันหมด พากันหัวใจหล่นต่อมไปอยู่ที่ตะตุ่ม ในมิ่งขวัญดีกว่าใครเพื่อนร้องสั่งเสียงเฉียบขาด
ใครอยู่ใกล้หน้าต่างปิดหน้าต่าง ใครอยู่ใกล้ประตูปิดประตู จากนั้นถอยเข้าไปรวมกันอยู่ในห้องพระ
บ้านเรามีห้องพระด้วยเหรอพ่อ
มีสิวะ ห้องที่มีหิ้งพระก็ห้องนอนของข้านั่นปะไร
ทุกคนเร่งทำตามคำสั่งอย่างขมีขมัน ก่อนจะเดินหลังเย็นวาบๆไปรวมกันในห้องนอนของนายมิ่ง อากาศภายในห้องร้อนแทบดิ้นเพราะเป็นช่วงเดือนเมษา หน้าต่างกับประตูถูกปิดหมด พัดลมตัวเดียวที่มีก็โปเกเปิดได้แค่เบอร์หนึ่ง ถ้ากดปุ่มอื่นนอกเหนือไปจากนั้นอาจไฟช็อตทำให้เพลิงลุกไหม้ ยังดีที่ทุกคนกลัวจนมือตีนเย็นเฉียบช่วยบรรเทาความร้อนได้มาก เสียงฝีเท้าเดินเตาะแตะ เมื่อถึงตีนบันไดเรือนใต้ถุนสูงแล้ว ใครที่ไม่เคยเชื่อว่าผีมีอยู่ในโลกต้องรีบเชื่อทันที เมื่อบัดนี้ผีเด็กทารกกำลังเดินโตเตอยู่แถวใต้ถุนเรือน เจ้าจุ้นกับเจ้าลาด ช่วยผ้าห่มมาคุมโปร่งเหมือนผ้าห่มช่วยให้มันปลอดภัยจากผีได้ ทุกชีวิตภาวนาว่า ผีเด็กจงหมดปัญญาลงเพียงแค่นั้น จงขึ้นบันไดไม่เป็นเพราะยังไม่เคยหัดขึ้นหัดลง แต่เสียงพร่ำภาวนาในใจของทุกคนไร้ผล เพราะถึงจะไม่เคยขึ้นบันไดแต่อาศัยความเป็นผีปรากฏว่า บันไดเรือนใต้ถุนสูงมีเสียงก้าวขึ้นอย่างมั่นคง ไม่สวดเซ ระหว่างก้าวขึ้นมาตามขั้นบันได ผีเด็กร้องเรียกคนในบ้านเสียงใส
พ่อจ๋า แม่จ๋า เปิดประตูรับหนูด้วยจ้า
มันเรียกพ่อจ๋าแม่จ๋าแสดงว่า มันได้ถือเอาทิดปลั่งกับนางเฟื่องเป็นพ่อเป็นแม่ และตอนนี้มันกำลังจะขึ้นบ้านอาศัยอยู่ด้วย คำพูดของผีเด็กส่งผลให้ทั้งหกชีวิตหน้าซีดเผือดพร้อมใจกันกระถดร่างกุดกรูดไปรวมกันอยู่บริเวณใต้หิ้งพระ เชื่อว่าพระพุทธรูปขนาดหน้าตักสี่นิ้วบนหิ้ง ท่านจะคุ้มครองผองภัยทั้งหลายให้พวกตนได้ โสตประสาทของทุกคนคอยเงี่ยหูฟังว่า ปีศาจเด็ก จะสามารถสะเดาะบานประตูซึ่งปิดลั่นด่านไว้ได้หรือเปล่า ครั้นแล้วจะด้วยอำนาจศักดิ์สิทธิ์จากพระพุทธรูป หรือพลังงานเข้มขลังที่แฝงอยู่ในด้ายสายสิญจน์ที่ใช้พันนิ้วชี้ของทุกคนก็เหลือเดา ปรากฏว่าเด็กปีศาจไม่อาจพังประตู ก้าวเดินผ่านทวารบานประตูได้แบบผีๆปีศาจเด็กกระโจนผลุนลงบันไดไปถึงพื้นราบเบื้องล่างอย่างเกรี้ยวกราด เสียงเหมือนช้างกระโจนจากหน้าผาลงสู่หุบเหว เมื่อร่างปีศาจกระทบพื้นทั้งๆที่มันตัวเล็กนิดเดียว คนบนเรือนขนหัวลุกกับพลังฤทธิ์เด็กผี อึดใจต่อมาเสียงดังเปรี้ยอุบัติขึ้นท่ามกลางความสงัดเงียบ วิบตาเดียวกันนั้นไฟฟ้าภายในบ้านก็ดับวูบอย่างกระทันหัน พัดลมหยุดระบายความร้อนพร้อมกับความมืดโรยตัวลงมาครอบคลุมภายในห้อง ทั้งหกชีวิตนั่งเบียดกันเป็นกระจุกอย่างอกสั่นขวัญแขวน ในมิ่งกลางกระเส่าเหมือนนกถืดถือเดินตากฝน
เหลือแดกมันเฮี้ยนเกินวัยไอเด็กผีตนนี้ มันฉุนขณะที่เข้าบ้านเราไม่สำเร็จจึงตัดไฟฟ้าที่ต่อเข้าในบ้านเสร็จแล้ว
พ่อรู้ได้ไง
อ้าว บ้านเราเพิ่งเดินสายไฟใหม่ ข้างไอเด็กผีก็โจรลงบันไดไปชั่ววิบตาสายไฟฟ้าก็มีเสียงลั่นดังเปรี้ย แสดงว่ามันเด็ดสายขาดออกจากกันเรียบร้อยโรงเรียนผี
ความมืดเพิ่มความน่าสะพรึงกลัวขึ้นกว่าเดิมเป็นทวีคูณ ฤทธิเดชของผีเด็กน่ากลัวจนหกชีวิตขนหัวลุก เข็มวินาทีที่กระดิกไปแต่ละครั้งเหมือนนานเป็นชั่วโมง เวลาเพิ่งสี่ทุ่มเศษ ยังอีกตั้งแปดชั่วโมงกว่าจะเช้าตรู่ เท่ากับต้องทรมานใจร้อนรากเลือดไปพร้อมกับความหวาดกลัวอีกครึ่งคืนเศษ เผลอๆหัวใจวายตายกันพอดี เด็กปีศาจเดินต่อแตะรอบๆใต้ถุนเรือนพักใหญ่ แล้วด้วยความเป็นเด็กแบบผีๆ เจ้าผีทารกได้หันไปเพ่นผลโจรทะยานตามต้นมะม่วงในสวนอีกครั้ง หกชีวิตบนเรือนหารือกันอย่างเคร่งเครียด เพื่อหาทางไปให้พ้นจากสภาพหวาดสยองและร้อนแทบชักดิ้นโดยด่วน ในมิ่งคิดว่าค่อยๆย่องลงจากเรือน แล้วโกยอ้าวไปลี้ภัยที่วัดใกล้บ้านเป็นดีที่สุด ทิดปลั่งโต้แย้งว่า วัดอยู่ไกลออกไปตั้งสองกิโลเมตรจะเสี่ยงอย่างร้ายแรง ถ้าเด็กผีพบเห็นแล้วไล่กวดตามไปข้างหลัง เจ้าจุ้นผู้นั่งเอาผ้าห่มคลุมโปงตลอดเวลา โผล่หัวออกจากโปงออกความเห็นเข้าท่ากว่าใครเพื่อน
พ่อ ฉันก็เนเอาจากความเป็นเด็กของไอเด็กผีตนนั้นว่า ตามภาษาเด็กไม่ว่าคนหรือผีก็ต้องชอบเล่นของเล่น ฉันกับไอ้ลาดมีจักรยานสามล้อที่เคยเล่นตอนยังเล็กๆทิ้งเป็นเศษซากอยู่ใต้ถุนบ้าน ส่วนแม่ถึงแม้อายุเยอะแล้วแต่ก็ยังชอบสะสมตุ๊กตา
พูดต่อไป อย่าลวดลายชักช้า
ไอเดียอันขี้กระเลอะเทอะของฉันก็คือ พวกบ้านเราต้องหาหน่วยกล้าตายคนหนึ่ง ทำหน้าที่เอาของเล่นทั้งหลายทั้งปวงที่ฉันพูดถึงเมื่อตะกี้ ไปวางไว้ใกล้กับทางเดินเข้าสวนมะม่วง
แล้วไงอีก
ไอเด็กผี หลังจากเล่นห้อยโหนโยนตัวไปตามต้นไม้จนเบื่อ จะหันกลับมาหาบ้านเราอีกหน เมื่อมันพบเจอของเล่นวางอยู่ริมทางไม่ต้องสงสัยเลยแหละว่า ไอเด็กผีจะนึกสนุกกระโดดเข้าเล่นของที่เราเอาไปวางล่อหรือไม่
เข้าทีโว้ย
ถึงตอนนั้น ต่อให้มันหันมาเจอพวกเราเดินลงบันได ไอเด็กผีก็จะง่วนอยู่แต่กับของเล่น เปิดทางให้เราเพ่นไปลี้ภัยที่วัดคลองบางขุนศรีได้โดยสะดวก
ในฐานะที่หนุ่มฉกรรจ์เป็นต้นเรื่อง เอาหีบเหล็กบรรจุถุงดำที่มีผีเด็กทารกอยู่ในถุง เข้ามาก่อความหวาดสยองในบ้าน ทิดปลั่งขันอาสาเป็นผู้นำของเล่นไปวางไว้ตามที่ลูกชายช่วยชี้แนะ ระหว่างนั้นเด็กปีศาจกำลังสนุกกับการห้อยโหนโยนตัวไปตามกิ่งไม้ ทิดปลั่งกัดฟันกลั้นความปอดลอย นำรถสามล้อเด็กเล่นและตุ๊กตาบาร์บี้ของเมีย ไปวางไว้ริมทางเดินเข้าสวนมะม่วง เสร็จสมอารมณ์หมายก็วิ่งแนบกลับขึ้นเรือนโดยด่วน การเป็นไปดังที่เจ้าจุ้น จอมหัวขมองใสคาดคะเน ปีศาจเด็กทารกเมื่อเล่นห้อยโหนจนเมื่อยแล้ว ย้อนกลับมาทางเรือนไม้ใต้ถุนสูง ประมาณว่ามันเห็นบ้านนี้คือที่อยู่อาศัยของมันเช่นกัน หกชีวิตบนเรือนใต้ถุนสูง แอบดูตามร่องฝากระดาน ใจคอเต้นตุ๊บๆต่อมๆตอนผีเด็กเดินเฉียดผ่านของเล่นเหล่านั้น เรียกร้องให้เด็กปีศาจเหลียวไปดู เมื่อดูก็นึกชอบและนึกสนุกที่จะเล่น หกชีวิตบนเรือนใต้ถุนสูง ถือเป็นนาทีทองจะปล่อยให้ผ่านพ้นไปไม่ได้เด็ดขาด ทั้งหกตั้งแต่แก่สุดยันเด็กสุดทยอยกันลงบันไดเรือนอย่างเร่งร้อน เชื่อมั่นว่าแผนชั้นยอดของเจ้าจุ้นต้องบังเกิดผล ครั้นลงบันไดจนถึงพื้นดินครบถ้วนทั้งหกชีวิต มีเหตุให้ทั้งหกตกใจสะดุ้งจนตัวลอย เมื่อเจ้าผีเด็กหันมาจ้องตาเขม็ง เผอิญว่าของเล่น ชวนให้มันเล่นจนสนุกเกินห้ามใจ เจ้าผีเด็กทารกจึงยังคงเล่นต่อไปอีก เปิดช่องให้หกชีวิตเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายโกยอ้าวบ่ายโฉมหน้าไปทางวัดคลองบางขุนศรี มองจากความมืดจะเห็นทิดปลั่งวิ่งนำอยู่ข้างหน้าสุดตามด้วยนางเฟื่องผู้เป็นเมียเจ้าจุ้นกับเจ้าลาดวิ่งอยู่ระหว่างกลาง ตากับยายวิ่งรั้งท้าย ที่ยอมรั้งท้ายไม่ใช่ใจกว้างอะไรหรอก แต่ด้วยความแก่เฒ่าเหลาเยทำให้เร่งสปีดไม่ขึ้นมากกว่าอื่น ปรากฏว่าผีไม่ได้ติดตามมาข้างหลังสมจริงดั่งใจปรารถนา ทั้งหกสามารถวิ่งกระหืดกระหอบจนถึงจุดหมายปลายทางคือวัด ได้เข้ากราบนมัสการเรียนเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น ให้พระภิกษุชอบพอกันรูปหนึ่งทราบ ท่านจึงอนุโลมให้หกชีวิตลี้ภัยอยู่บนกุฏิของท่านจนถึงเช้า แล้วแนะนำให้นำหีบเหล็กใส่ศพเด็กขึ้นจากหลุม เอาศพมาไว้ที่วัดเสียก่อน จากนั้นนำความไปแจ้งโรงพักให้ตำรวจรู้ ดีกว่า ซ่อนศพไว้ ผีจะยุติการหลอก ตำรวจก็จะสืบสวนหาผู้กระทำความผิดมาลงโทษตามกฎหมาย ทิดปลั่งน้อมรับฟังโดยทุกประการ หลังจากทำดังที่พระภิกษุอาวุโสสูงท่านนั้นชี้แนะ เรื่องร้ายแรงเช่นที่อุบัติขึ้นในคืนสยองก็สงบระงับ ไม่มีผีสางที่ไหนออกอาละวาดให้ใครต้องหวาดกลัวอีก